Echo เป็นซีรีส์ล่าสุดของทาง เอ็ม ซี ยู ที่เป็นการนำเสนอประวัติความเป็นมาของมายาโลเปส รวมไปถึงวายร้ายอย่างวิลสันฟิสที่จะมีบทบาทต่อไปในจักรวาลภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ โดยเฉพาะ Daredevil Born Again ที่มีกำหนดการเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบห้า กว่า สิบแปด episode Echo จะมีด้วยกัน ห้า ตอน release พร้อมกัน โดยชื่อ episode จะใช้ชื่อของสมาชิกในครอบครัวของมายาโลเปสในแต่ละ generation ไล่ลำดับจากอดีตจนมาถึงปัจจุบัน ฉะนั้นข้อมูลแรกเรามาพูดถึงเนื้อหาโดยสรุปของมายากันก่อนเลยครับต้นตระกูลโลเปสนั้นเริ่มต้นจากชนเผ่าที่เคยอาศัยอยู่ภายในถ้ำใต้ดินเมื่อในอดีต ภายในถ้ำมีบ่อน้ำส่องแสงที่มีสัญลักษณ์รูปก้นหอย ประกอบกับการเลือกมุมมองในการนำเสนอบ่อน้ำแห่งนี้ มันก็ชวนให้คิดถึงดวงตาจากอดีต ที่คอยปกป้องคุ้มครองชนเผ่านี้เรื่อยมา วัฒนธรรมความเชื่อสำคัญของพวกเขาก็คือการดื่มของเหลววิเศษที่มีพลังงานบางอย่างแอบแฝงอยู่ครับทว่าเรายังไม่รู้ที่มาของของเหลวเหล่านี้ ซึ่งผมเชื่อว่ามันคงสัมพันธ์กันไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับพลังของพวกเขา อีกทั้งถ้าจะให้เชื่อมโยงกับตัวละครอื่นในจักรวาล เอ็ม ซี ยู การหยิบเอาวัตถุจากอดีตมาเป็นรากฐานตัวละครในปัจจุบันก็เคยมีมาแล้วนะครับ เช่นเวนวูที่ได้รับพลังมาจากเทนริง กำไลของกำมะลาข่านที่ถูกค้นพบในภายหลังว่ามันเป็นเครื่องมือของชาวครี แบล็กแพนเทอร์ผู้ดื่มน้ำจากดอกไม้บ้านเกิดจนกลายเป็นร่างอวตารของเทพบาส หรือว่าแม้แต่กลุ่มตัวละครจาก Eternal ที่แฝงตัวอยู่บนโลกมานาน คำถามก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะถูกตีความออกมาเป็นยังไง ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งรูปแบบของการเป็นร่างอวตารจากเทพ แบบเดียวกับ Moon Knight และ Black Panther หรืออาจจะตีความให้เป็นพลังที่ถ่ายทอดผ่าน ดี เอ็น เอ ด้วยคอนเซปต์ของ Mutant จาก X-Men จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อถ้ำแห่งนั้นเกิดการถล่มลงมานะครับ ซึ่งก่อนเกิดภัยพิบัติ นกบิสกินิกก็ปรากฏตัวเพื่อเตือนภัย นกชนิดนี้จะโผล่มาต่อหน้าบรรพบุรุษของมายาเสมอครับ เพื่อบ่งบอกถึงเหตุร้ายที่กำลังจะมาเยือน ฉะนั้นบิสกินิกจึงเป็นอีกหนึ่งมาสคอตที่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของมายาโลเปสที่ผมคิดว่า ถ้าเธอปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ มันก็น่าจะโผล่มาอีกแน่นอน ชาฟาได้ช่วยชีวิตชาวเผ่าเอาไว้ได้ครับ จากนั้นพวกเขาก็โผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน ผิวหนังค่อยๆลอกออกเผยเป็นร่างมนุษย์ ซึ่งนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของชาวเผ่าช็อกทา ชาฟาก็เลยเป็นเสมือนสตรีคนแรกของเผ่า และเธอยังเป็นบรรพบุรุษที่เป็นรากเหง้าสายเลือดของมายาโลเปสอีกด้วย บรรพบุรุษคนต่อมาที่สืบเชื้อสายมาจากชาฟาก็คือโลวัก บทบาทของเธอจะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันสองร้อย เธอเป็นตัวแทนการแข่งขันเพื่อทำให้กลุ่มของเธอยังสามารถตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ได้ และเธอก็สามารถนำชัยชนะมาสู่พวกพ้องด้วยยุทธวิธีที่เหนือกว่าพิชิตคู่ต่อสู้ ทุกโคลบรรพบุรุษคนที่สามที่ถูกบอกเล่าในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย ณ ช่วงเวลานั้นอาณาเขตของชาวอินเดียนแดงเต็มไปด้วยเหล่าโจรผู้ร้ายครับ พวกมันเข้ามาคุกคามชนพื้นเมือง ส่งผลทำให้เผ่าต่างๆจัดตั้งกลุ่มตำรวจรักษาความสงบขึ้นมาเพื่อจัดการกับเหล่าร้าย และพาตัวพวกมันมารับโทษ ซึ่งคณะตำรวจเหล่านี้จะมีชื่อเรียกว่า Light Horsemen ทุกโคลคือลูกสาวของ Light Horsemen คนหนึ่งนะครับ เธอได้รับการฝึกใช้อาวุธต่างๆจากพ่อ ทว่าพ่อกลับไม่อนุญาตให้เธอเข้ากลุ่ม Light Horsemen เนื่องจากเขามองว่าสตรีคือผู้ให้ชีวิต บุรุษคือผู้ฆ่าชีวิตยังไงก็ตามในมุมมองของทุกโคลเธอกลับคิดว่าเธอจะให้ชีวิตไปทำไมถ้าเธอปกป้องชีวิตไม่ได้ จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในตอนที่พ่อกับกลุ่มตำรวจบุกโจมตีรังโจร ทุกโคลที่อยู่อีกแห่งหนึ่งสัมผัสอันตรายที่เกิดขึ้นกับพ่อได้ พร้อมกับเห็นนิมิตภาพบรรพบุรุษที่มาก่อนเธอ เธอจึงรีบติดตามไปช่วยพ่อเอาไว้ได้ทันเวลา ทุกโครจึงเป็นตัวละครที่เป็นตัวแทนแห่งสติปัญญาก้าวข้ามกรอบแนวคิดเดิมและปกป้องครอบครัวเอาไว้ได้ครับจากนั้นสายเลือดของชาฟาก็ส่งผ่านมายังชูล่าและทาโลอาคุณยายและก็แม่ของมายาณวันที่กำลังจะให้กำเนิดทาโลอาดูเหมือนว่ากระบวนการตั้งครรภ์ของชูล่านั้นต้องประสบปัญหาทำให้เธอและลูกเสี่ยงที่จะเสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่ชูล่าจึงตัดสินใจหนีออกจากโรงพยาบาลและไปพึ่งพาหมอตำแย เมื่อเธออยู่ท่ามกลางคนในเผ่าชูล่าก็เห็นนิมิตเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวมันคือภาพเรื่องราวของบรรพบุรุษก่อนหน้าเธอครับและเมื่อนั้นเองที่ทาโลอาถือกำเนิดชูล่ารู้ได้ทันทีว่าลูกสาวของเธอเกิดมาเพื่อเป็นผู้เยียวยาบรรเทาความเจ็บปวดให้กับคนอื่นๆกระทั่งเมื่อเธอเติบโตทาโลอาได้แต่งงานกับวิลเลียมโลเปสและพวกเขาก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนซึ่งก็คือมายานั่นเองบริบทของความเป็นครอบครัวและการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญของตัวละครนี้ซึ่งก็จะล้อไปกับตัวละครคนอื่นๆใน เอ็ม ซี ยู ด้วยนะครับเช่นชูรี่ที่รับช่วงต่อการเป็น Black Panther มาจากทิชาร่ากำมลาขานที่รับกำไลมาจากย่าทวดของเธอ ชีวิตของมายาต้องผันเปลี่ยนเมื่อทาโลอาจบชีวิตด้วยอุบัติเหตุเมื่อแก๊งคู่อริที่หมายหัววิลเลียมตัดสายเบรกรถของเขามันได้ส่งผลให้ทาโลอาต้องรับเคราะห์แทนส่วนมายาที่เดินทางไปด้วยก็ต้องสูญเสียขาขวาจากนั้นเธอก็ต้องติดตามพ่อไปอยู่ที่นิวยอร์กพร้อมกับค้นพบข้อเท็จจริงว่าวิลเลียมนั้นมีอาชีพเป็นหัวหน้ากลุ่มแท็กสูตรมาเฟียที่ขึ้นตรงกับคิงพินมายาเข้าเรียนในโรงเรียนเด็กทั่วไปนั่นทำให้เธอเรียนรู้วิธีการอ่านคำพูดจากปากได้ตั้งแต่ยังเด็กเธอเป็นเด็กฉลาดหัวไวและก็ได้รับการฝึกฝนวิชาการต่อสู้ซึ่งวิลเลียมก็สอนให้ลูกสาวใช้ดวงตาให้เหนือกว่าคนอื่นส่งผลทำให้มายาสามารถอ่านการเคลื่อนไหวและปรับกลยุทธ์ในการรับมือกับคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วทักษะนี้ของเธอจึงมีความคล้ายกับตัวละคร Taskmaster แม้จะไม่ได้เก่งกาจเทียบเท่าและไม่ได้ลอกเลียนแบบ skill ได้แต่มันก็ทำให้เธอเอาชนะคู่ต่อสู้ระดับทั่วไปได้อย่างไม่ยากเย็น จุดเปลี่ยนที่สองเกิดขึ้นเมื่อพ่อของเธอถูกฆ่าด้วยฝีมือของโรนินนั่นทำให้หญิงสาวผันตัวเองมาเป็นมือสังหารให้กับคิงพินอย่างเต็มตัวกระทั่งโรนินกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งเธอจึงออกตามล่าเขาแต่แล้วความจริงก็เปิดเผยนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของพ่อก็คือคิงพินบทบาทของเธอจึงเปลี่ยนมาเป็นการโค่นล้มคิงพินแทนกระทั่งเธอก็มีโอกาสจบชีวิตคิงพินลงในที่สุดซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในซีรีส์ Hawkeye นั่นเองครับแต่ทว่าชะตากรรมของวิลสันฟิสก็มาเฉลยในซีรีส์เรื่องนี้ว่าเขายังไม่ตาย
You and I, your father, were family.
เอาล่ะและก่อนจะพูดถึง Kingpin นะครับตัวละครตัวตึงที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นเกมที่มีความเข้มข้นในแง่มุมของเนื้อเรื่องกับระบบ Turn-based อาร์ พี จี ที่เล่นง่ายเล่นสนุกและเล่นฟรีชั่วโมงนี้ก็ต้องคิดถึง Honkai Star Rail ครับเกมแฟนตาซี อาร์ พี จี ตะลุยกาแล็กซี่จาก HoYoverse ที่รองรับฟังก์ชัน Cross Platform ทั้งบน พี ซี PlayStation ห้า และอุปกรณ์เคลื่อนที่ใช้ ไอ ดี เดียวกันเล่นข้ามไปมาระหว่างแพลตฟอร์มได้เลย Honkai Star Rail ยังโดดเด่นเรื่องการออกแบบตัวละครฉากต่อสู้ที่สวยงามเรื่องราวที่ชวนติดตามและการอัปเดตคอนเทนต์แบบต่อเนื่องซึ่งตัวเกมกำลังจะมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก โดยจะประกอบด้วยตัวละคร ห้า ดาว limited ใหม่ได้แก่ ด็อกเตอร์เรโช character ที่เป็นแนวหนุ่มหล่อแบบคลาสสิกนิสัยแปลกประหลาดแต่ก็สง่างามอีกทั้งเขายังดูเป็นอัจฉริยะในสายตาของคนทั่วไป ดรเรโชเป็นตัวละครประเภทจินตภาพ part ล่าสังหาร มีทักษะการโจมตีต่อเนื่องที่ทรงพลัง เขาสามารถรับ buff เสริมพลังต่างๆ ตามเอฟเฟกต์ debuff ของศัตรูได้อีกด้วยครับ ส่วนตัวละครระดับสี่ดาวคนใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเสี่ยวอี้ ซึ่งเป็นตัวละครประเภทควอนตัม part ทำลายล้างที่สามารถลดทอนความทนทานของศัตรูได้ การอัปเดตเกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก ยังมาพร้อมกับ content gameplay ที่ให้เราช่วยรวนเหมยแก้ไขปัญหาต่างๆในสถานีอวกาศ นำพาผู้เล่นไปสู่แผนที่ใหม่ในชื่อ Seclusion Zone เพิ่มรายละเอียดใหม่ให้กับอีเวนต์กับวัตถุหายากใหม่ๆในโหมด Simulated Universe ในฝั่งของตัวละครยอดนิยมอย่างเบลดและคาฟกาจะหวนกลับมาให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์อีกครั้งด้วยครับ พร้อมกับรางวัลวาร์ปฟรี สิบ ครั้งเมื่อล็อกอินครบ เจ็ด วัน ก็จะได้รับ Star Rail Special Pass ฟรีทันที สิบ ใบ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถใช้เปิดสุ่มหาตัวละครดรเรโชหรือว่าเสี่ยวอี้ได้ด้วย ที่สำคัญที่สุดเมื่อล็อกอิน Honkai Star Rail ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ รับทันทีตัวละคร ห้า ดาวดรเรโชและนี่ยังเป็นครั้งแรกที่ Honkai Star Rail ทำการแจกตัวละคร ห้า ดาว Limited ให้ไปแบบฟรีๆเลยครับ Honkai Star Rail เปิดให้เล่นแล้วตั้งแต่วันนี้ทั้งใน พี ซี PlayStation ห้า และอุปกรณ์เคลื่อนที่ มาผจญภัยท่องกาแล็กซี่ พบเจอเรื่องราวสุดแฟนตาซีไปพร้อมกับตัวละครที่คุณผู้ชมชื่นชอบ กับระบบการเล่นแนว Turn-based อาร์ พี จี ที่สนุกเข้าใจง่าย เกมยังรองรับภาษาไทยอีกด้วย คุณผู้ชมที่สนใจอยากเล่นเกมนี้ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description พร้อมกับโค้ดรับ Stellar Jade ฟรีแถมไปให้ด้วยนะครับ ห้า เดือนหลังจากที่เธอเข้าใจว่าตนเองได้จบชีวิตคิงพินไปแล้ว มายาได้เดินทางกลับมาที่โอคลาโฮมาเมืองบ้านเกิดในรอบ ยี่สิบ ปี เพื่อทำลายขุมกำลังของคิงพินครับ เธอเข้าโจมตีขบวนรถไฟขนส่งอาวุธ หญิงสาวติดตั้งระเบิดเอาไว้ในกล่องเก็บอาวุธ และมันได้ทำลายโกดังแห่งหนึ่งของคิงพินได้สำเร็จ ข้อสังเกตก็คือในตอนที่เธอบุกขึ้นรถไฟและกำลังจะแยกตัวออกมา ขาของเธอที่ติดกับตัวเชื่อมคันรถไฟก็ทำให้เธอไปต่อไม่ได้ ตอนนั้นเองที่พลังเอ็กโคของเธอถูก activate ขึ้นมาเป็นระยะเวลาสั้นๆ เธอก็เลยหนีรอดมาได้ในที่สุด ข้อสังเกตต่อมาก็คือความสามารถในการประดิษฐ์ของเธอนะครับ ที่หญิงสาวสามารถใช้ทรัพยากรที่มีมาดัดแปลงให้เป็นอาวุธเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆได้ และข้อสังเกตท้ายสุดก็คือ ขาเทียมที่ได้รับความเสียหายก็ได้คุณตาสเกลลี่เป็นคน craft อันใหม่ขึ้นมาให้ครับ แถมเขายังเพิ่มลวดลายที่สะท้อนตัวตนของมายาที่มีรากเหง้ามาจากชนเผ่าช็อกทาเข้าไปอีกด้วย ขาเทียมอันนี้จะติดตัวมายาไปยังภาพยนตร์เรื่องต่อไปของเธอด้วยครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณตาสเกลลี่ก็ดูเก่งเรื่องประดิษฐ์สิ่งของเอาซะมากๆ จนทำให้เราอยากรู้ประวัติความเป็นมาของเขาขึ้นมาเหมือนกัน นี่ถ้ามาเฉลยในตอนหลังว่าคุณตาสเกลลี่เป็นชาวสครัลก็อาจจะเป็นประเด็นที่เซอร์ไพรส์แบบสุดๆไปเลยครับ ใน episode สุดท้ายเมื่อน้อมรับพลังของบรรพบุรุษมาเต็มตัว มายาจึงเป็นดั่งตัวตนที่รับเอาสายเลือดของเธอในอดีตมาไว้ในตัว ประกอบกับพลังเอ็กโคก็ทำให้เธอสามารถส่งต่อพลังให้กับยายชูล่าและบอนนี่ที่เป็นญาติได้ เธอยังสามารถใช้พลังในการรักษาของแม่เพื่อไปเยียวยาจิตใจของคิงพินได้ด้วยครับแม้ว่าจะไม่สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทว่ามันก็ทำให้คิงพินถอนตัวแล้วก็ล่าถอยไปจากเธอจนได้ในที่สุด คิงพินหรือว่าวิลสันฟิสเป็นลูกชายของบิลฟิสนักการเมืองท้องถิ่นณเมืองนิวยอร์กและมารีนวิสเทนแม่ของเขาที่ทำงานหนักเพื่อค้ำจุนฐานะของครอบครัวปมปัญหาของวิลสันมาจากบิลฟิสผู้เป็นพ่อที่ชอบใช้ความรุนแรงการทำร้ายแม่ของเขาซ้ำๆก็สร้างภาพความทรงจำอันเลวร้ายให้กับเด็กชายคนนี้กระทั่งถึงวันที่เขาทนไม่ไหวฟิสแฮมเมอร์จึงเป็นสิ่งที่ปลดปล่อยเด็กชายและยังนำพามาซึ่งจุดจบของผู้เป็นพ่อด้วยมือของเขาอีกด้วยแม้จะหลุดพ้นเงามืดของพ่อมาได้แต่ว่าความรุนแรงก็ฝังรากลึกในจิตใจและการกระทำของเขาวิลสันฟิสเติบโตมาเป็นนักธุรกิจที่ทรงอำนาจครับและยังประพฤติตนเป็นเจ้าพ่อที่มุ่งหวังจะควบคุมนิวยอร์กซิตี้ให้ได้ด้วยนั่นทำให้เขากลายเป็นพันธมิตรกับกลุ่มอาชญากรมากมายส่งผลให้เขาเป็นบุคคลทรงอำนาจก่อนที่ทีมอเวนเจอร์จะก่อตั้งขึ้นมาซะอีกครับสังเกตได้จากเหตุการณ์ย้อนอดีตในปี สองพันเจ็ด ที่เขาไปรับมายาที่โรงเรียนซึ่งปีนี้ก็เป็นหนึ่งปีก่อนที่ไอรอนแมนจะเปิดตัวในปี สองพันแปด นั่นเอง เมื่อเหตุการณ์ Battle of New York สิ้นสุดลงวิลสันฟิสก็ใช้โอกาสนี้ขยายกลุ่มอำนาจของตนเองและนั่นก็ทำให้เขากลายมาเป็นคู่ปรับกับ Daredevil เขาติดสินบน เอฟ บี ไอ หลายคนเพื่อหมายมั่นจะเปิดโปงตัวตนของ Daredevil ทว่าในท้ายสุดกลับกลายเป็นวิลสันฟิสที่ต้องรับโทษด้วยการติดคุกเขายังรอดพ้นผลกระทบจากการดีดนิ้วของธานอสมาได้และเมื่อออกมาจากเรือนจำเขาก็กลับคืนสู่อำนาจซึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เขาชักใยให้โรนินลงมือสังหารวิลเลียมโลเปสแล้วก็ยังเป็นจุดเชื่อมโยงไปยังมายาที่แปรพักตร์ไปจากเขาในที่สุดนั่นเอง วิลสันฟิสรอดชีวิตมาได้อีกครั้งเขาตั้งใจจะดึงตัวมายากลับมาเป็นพวกนะครับเพราะมองว่าวัฏจักรของเขากับมายาเป็นแบบเดียวกันลูกที่ต้องสังหารพ่อเพื่อก้าวข้ามเงาของผู้เป็นพ่อคิงพินที่แม้จะเป็นลุงแต่วายร้ายผู้นี้ก็เห็นมายาเป็นเสมือนหลานรักฉะนั้นการที่เธอเคยพยายามสังหารเขาก็เป็นกระบวนการเดียวกันกับที่เขาลงมือสังหารบิลฟิสพ่อของตัวเองวัฏจักรจึงเสมือนวนมาบรรจบกันจนได้มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงไม่โกรธมายาและยังคาดหวังให้เธอกลับมาแถมยังยื่นค้อนให้มายาสังหารตนเองแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับความไม่เชื่อฟังก็ทำให้ทิศทางของคิงพินเปลี่ยนไปเขาหมายมั่นจะทำลายครอบครัวของมายาให้หมดการต่อสู้ระหว่างลุงและหลานจึงเกิดขึ้นจากนั้นเมื่อต่างคนต่างไปฉากบนเครื่องบินในตอนที่กำลังจะเรียกประชุมกลุ่มหัวหน้าที่อยู่ภายใต้อำนาจของเขาข่าวบนจอทีวีก็นำเสนอเรื่องการเลือกนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กคนใหม่เนื้อหานั้นบอกถึงความอยากได้คนที่มารับหน้าที่นี้ที่ไม่ใช่นักการเมืองแต่เป็นคนนอกที่เข้าใจความขมขื่นของประชาชนเป็นผู้นำสายลุยและกล้าเผชิญกับระบอบเดิมๆสิ่งนี้จึงเป็นการปูทางให้กับคิงพินที่จะกลายมาเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่ของนิวยอร์กซิตี้ตามแบบฉบับใน comic นั่นเองครับ
So many people, is that candidate even out there?
There's no doubt it is late in the process, but there's still a window of opportunity. That's what the poll is telling us. It could be anybody's race.
This masked terrorist and psychopaths of his kind. We must show them we will not bow down to their campaign of coercion and intimidation.
เหตุการณ์ในหนังสือการ์ตูนที่ทำให้คิงพินได้เป็นนายกเทศมนตรีนั้นมีรากฐานมาจากการบุกโจมตีแมนฮัตตันด้วยฝีมือของกลุ่มไฮดราในอีเวนต์ Secret Empire กลุ่มไฮดราใช้พลังของ Blackout สร้างกำแพงพลัง Dark Force ขึ้นมาครอบเกาะแมนฮัตตันตัดขาดพื้นที่ตรงนี้จากเมืองรอบนอกคิงพินในตอนนั้นจึงใช้อำนาจที่มีช่วยเหลือประชาชนให้รอดพ้นช่วงเวลายากลำบากไปได้ และคุณงามความดีที่เขาได้ทำลงไปก็ส่งผลทำให้เขาได้รับคัดเลือกให้เป็นนายกเทศมนตรีในที่สุด แต่ทว่าตัวตนของคิงพินก็ยังเป็นเหมือนเดิม ณ ตอนที่ขึ้นรับตำแหน่งเขาประกาศกับทุกคนว่าหนึ่งในภารกิจที่เขาจะทำให้สำเร็จในฐานะนายกเทศมนตรีก็คือการกำจัดพวกศาลเตี้ยไปให้หมด ซึ่งตัวละครที่มีบทบาทดังกล่าวในตอนนั้นก็เช่น The Punisher Luke Cage หรือแม้แต่ Spider-Man ก็โดนหมายหัวไปด้วย แมตต์เมอร์ด็อกที่เข้าใจสถานการณ์นี้ดีจึงแฝงตัวเข้ามาเป็นรองนายกเทศมนตรี เพื่อหวังว่าจะคอยขัดแข้งขัดขาคิงพินในระหว่างที่เขามีอำนาจ นั่นเท่ากับว่าการวางบทให้ตัวละครวิลสันฟิสกลายเป็นนายกเทศมนตรีก็เท่ากับว่ามันเป็นการปูเรื่องราวไปยังฝั่งฮีโร่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่านอกจาก Daredevil จะมีใครมาร่วมทีมต่อสู้กับคิงพินอีกบ้าง และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ คุณผู้ชมนะครับดู Echo จบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ